สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง TOD Farmer อีกแล้วนะครับ อยู่กับมัดรวม 1 ปีภาคที่ 3 นะ ซึ่งตอนนี้อยู่กับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็โผล่มาวันแรกเนี่ยก็จะมี อีเวนต์ถามว่า เราจะร่วมอีเวนต์ในพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับที่เป็นวันเสาร์นะ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์เขาจะถามเราก่อนนะครับ เราก็ไม่ต้องไปนะเพราะว่า มันจะทำให้เราขายของไม่ได้นะครับ แต่มันก็จะจำเป็นต้องทำนะ ให้เราเตรียมพร้อมนะครับ พอเราเลือกเมื่อไหร่เนี่ยวันเสาร์นั้นๆเราจะไม่สามารถที่จะขายของได้นะครับ เราจะไปต้องทำเพื่อสามารถอัพไปที่ แรงระดับ 7 ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นไปไม่ได้นะ แล้วนี่คือเรามาเก็บตัวพริกที่เราเหลือไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวดอกไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย ตายแล้วนะครับ เพราะว่าผมลืมดูวันนะ ดอกไม้หรือว่าของที่มันข้ามฤดูกาลมันก็จะเหี่ยวเฉาตายไปนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งได้นะ แล้วพอวันที่2อะครับ ก็จะมีการเปิดร้านของคุณคาร่านะครับ เธอจะขายพวก อาหารนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff ให้อะไรเงี้ย พวกเลี้ยงสัตว์ พวก ทำของต่างๆนะครับ แล้วก็ร้านเจ้าฤทธิ์นะครับ ที่เป็นร้านสุ่มกาชาปองนะครับ ให้เรามาสุ่มกาชาปองตรงนี้นะ ซึ่งมีของที่ สำคัญสำคัญในเกมหลายๆอย่างที่เราต้องสุ่มจากที่นี่นะครับ สิ่งสำคัญสุดที่เราต้องสุ่มจากที่นี่เนี่ย ก็เป็นพวกหินที่ใช้ประกอบทำหินวาร์ปนะครับ แล้วก็ เห็ดมัตสึทาเกะนะครับที่หาได้จากที่นี่นะ อย่างอื่นเนี่ยเราสามารถหาได้จากจุดอื่นอยู่นะครับ แต่ สองสิ่งเนี่ยต้องหาได้จากแค่ที่สุ่มอย่างเดียวนะครับ ซึ่งการสุ่มของผมครั้งแรกเลยเนี่ยในเกมเลยนะครับ ก็ใช้เหรียญทองสุ่มนะ สิ่งที่ออกมาได้ก็คือนี่เลยครับโอ้โหหินอันนี้คือ ของแรนะขั้นสุดยอดแล้วนะครับ เป็นลูกบอลสีรุ้งนะครับ ของข้างในเนี่ยจะมีตัวหิน ที่ใช้ประกอบหินวาร์ปแล้วก็ตัวพวก กล่องสมบัติอะไรเงี้ยครับเนี่ยผมได้หินทองฟ้ามาเลยนะ ภาษาอังกฤษก็ Sky Jewel นะครับ ใช้สำหรับการสร้างหินวาร์ปนั่นเองนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับ ถ้าเราได้หินวาร์ปเมื่อไหร่เนี่ยบอกได้เลยว่าชีวิตจะง่ายขึ้นแล้วก็สุขสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ให้พยายามมาสุ่มนะ สุ่มทุกอาทิตย์ก็ได้นะครับ มันจะสุ่มมาให้เองนะครับ แต่ว่าผมโชคดีที่ว่าครั้งแรกเนี่ยผมก็ได้เลยนะ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ แล้วเงินที่เหลือจากตลาดรอบนี้นะครับ ที่เรามาใช้ก็คือผมเอาไปอัพในส่วนของห้องเย็นนะครับ จาก store ของเราเนี่ยเพิ่มขยายได้เนาะแล้วก็เพิ่มความเย็นได้นะครับทำให้วัตถุดิบของเราเนี่ยอยู่ได้ยืดยาวขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ของเสียได้ยากขึ้นนะครับ แล้วของที่ผมซื้อมาปลูกในวันนั้นก็คือ ตัวเมลอนกับตัวกระหล่ำดอกนะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะ ในช่วงต้นเราจะทำอะไรไม่ได้มากก็ให้ปลูก 2 ตัวนี้นะครับ ในการค้าขายก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ไปใช้ทำอย่างอื่นต่อนะครับ แล้วพอจบของวันนี้ไปเนี่ยก็ข้ามไปสู่วันที่3นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เราก็แค่ดูแลตัวฟาร์มนะ แล้วก็ เก็บเกี่ยววัตถุดิบต่างๆนะครับ ก็ให้ไล่จับพวกแมลงด้วยนะครับ เพราะมันจะมีแค่ฤดูกาลแต่ฤดูกาลมันแตกต่างกันเนาะ ก็อย่าลืมไปจับแมลงด้วยนะครับ พอถึงวันที่4เนี่ยก็จะเป็นวันประกวดทำอาหารนะครับ จะมี2วันนั่นก็คือวันที่4กับวันที่5นะครับของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ วันแรกเนี่ยเป็นการทำอาหารจานหลักนะ แล้วก็วันที่5เนี่ยเป็นทำอาหารของหวานนะครับ ก็ให้ทำอาหารไปประกวดด้วยนะครับ มันจะได้ถ้วยรางวัลกลับมานะ แล้วก็จะได้สูตรอาหารที่เป็นของรางวัลด้วยนะครับ ซึ่งอาหารที่ผมทำไปเนี่ยก็เป็นข้าวห่อไข่นะครับ ก็มันต้องทำเป็นไข่เจียวก่อนแล้วก็ทำข้าวเนาะ ซึ่งยิ่งกระบวนการผลิต มันยุ่งยากแค่ไหนเนี่ย ก็จะโอกาสชนะก็สูงนะครับ แล้วให้เราใส่พวก วัตถุดิบอื่นให้ครบนะฮะเพื่อดันดาวให้สูงที่สุดครับทำให้เราจะได้มีโอกาสที่จะชนะนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ทำข้าวห่อไข่ไปนะ ไปดูว่าเราชนะหรือเปล่านะครับ นี่ได้ข้าวห่อไข่มาแล้วครับ พอนั้นไปประกวดนะครับ เวลาเขาชิมอาหารเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยถ้าเขาพูดตามนี้นะ ถ้าเราแปลเลขที่แปลไทยแล้วครับ ก็แสดงว่าเราชนะแน่ๆนะครับ นี่เห็นไหมครับท่าทางประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะชมอาหารเราเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะพูดเป็นยังไงนะครับ หลังจากเขาชมเราเสร็จเนี่ยก็จะตัดเข้าสู่ช่วงของการ ประกาศรางวัลนั่นเองนะครับ จะดูว่าเราชนะหรือเปล่านะ ถ้าชนะก็ได้ถ้วยทองไปติดโชว์ที่บ้านนะครับ ถ้าไม่ชนะก็ มาใหม่ปีหน้านะครับผมแค่นั้นเองนะ แล้วก็ผู้ชนะก็คือ เรานั่นเองนะครับ เรากลายเป็นผู้ชนะสำหรับงานนี้นะ ก็ เอาไปประดับบ้านเฉยๆนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัว เมนูอาหารเพิ่มมาอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้สำหรับทำอาหารให้เก็บ achievement ในเรื่องของการทำอาหารได้นะครับ พอวันที่5เนี่ยผมก็ทำตัวคาสเทลล่าไปประกวดนะ ก็ใช้น้ำผึ้งใช้ไข่แล้วก็ใช้แป้งกับ ส่วนเสริมก็คือมีนมกับมีน้ำตาลเราจะใส่นม2ก็ได้นะครับ เพื่อทำให้ออกดาวมาเยอะที่สุดนะ แล้วก็ไปประกวดดูครับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ ซึ่งผลการประกวดก็คือเราได้แค่ที่2นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวอาหารเราเนี่ยผมมองว่าการแปรรูปมันยังน้อยไปนะครับ เราจะต้องทำพวกอาหารที่มันของหวานที่มันมีการแปรรูปเยอะขึ้นนะ เพื่อเราได้ชนะรางวัลนะ ซึ่งพอวันที่5เนี่ยก็จบลงไปเท่านี้เลยนะครับ ส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็ไปเรื่องของหาวัตถุดิบแล้วก็ทำผัก ในฟาร์มนะครับ พอวันที่6เนี่ย 7ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่สิ่งที่แนะนำก็คือให้เรา ปลูกหญ้าตรงนี้เยอะๆนะครับ เพื่อที่พวก สัตว์ของเราเนี่ยจะได้กินตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องได้แบบกินในคอกนะ เพราะว่าจะมีพวกหมาเมียที่คอยต้อนให้เราอยู่เลยนะครับ ให้ปลูกเยอะๆนะครับ มันจะได้ยาวถึงฤดูหนาวนะ แล้วก็พอวันที่7เนี่ยก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถเก็บตัวกระหล่ำได้แล้วนะครับ ตรงกระหล่ำตรงนี้เห็นที่เป็นสีม่วงไหมครับ มันก็คือของแปรผันนะที่ทำให้ราคามันเพิ่มขึ้นแบบ คูณ3จาก ตัวปกตินะครับ ก็ให้กินอาหารตัวเพิ่มโอกาสในการ แปรผันของผัก แล้วก็ก่อนรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับ แนะนำว่าให้ทำเลยนะครับ พอวันที่8เนี่ยก็จะเป็นวันที่เราเนี่ย จะเจอกับตัว cutscene ที่ถามว่าเราจะข้ามเข้าเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าเราตกลงเข้าเนื้อเรื่องวันนี้พรุ่งนี้เราจะไม่สามารถไปตลาดได้นะครับ แต่เขาต้องทำนะไม่งั้นตลาดเราอัพไป อีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำไปก่อนเลยนะครับ เวลาที่เหลือเนี่ยผมก็ ฝนตกเนาะแล้วก็ได้แต่ไปเก็บพวกวัตถุดิบนะครับพวกไม้พวกแร่พวกหินไม้ต่างๆนะครับ หรือถ้า ใครจะไปตกปลาก็ได้นะครับตกปลาเพื่อ ทำดาวของปลานะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเริ่มมาวันที่9เนี่ยจะมี cutscene ก็คือน้องโซฟีจะมาหาเราที่บ้านนะครับน้องก็จะมาบอกว่า ตอนนี้พ่อน้องไม่สบายนะครับแล้วก็ขอให้เราไปช่วยงานในตัวตลาดนัดนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขายของได้ในวันนี้นะครับ cutscene ก็จะเป็นเหมือนเป็นการแบ่งการทำงานครับก็จะครบทั้งวันเลยนะก็จะเป็นการทำงานในตัวบาซาร์ช่วยกันเหลือนะครับตลาดนัดช่วยกันทำนู่นทำนี่นะครับพอมันจบ cutscene เนี่ยก็วันนี้ก็จะผ่านไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยก็คือเราจะคุมตัวละครอีกทีตอน2 ทุ่มนะครับก็ให้มา รดน้ำผักนะครับเพราะว่าน้ำผักเราไม่ได้รดนะไม่งั้นเดี๋ยวผักเราจะโตช้านะครับ ก็ให้มา ดูแลผักเดี๋ยวนะเวลาที่เหลือเราก็จะหมดแล้วครับ แล้วมันก็จะข้ามไปแล้วก็จะสามารถไปสู่ตลาดระดับ7ได้นะครับถ้าไม่ทำเข้าไปไม่ได้นะ ส่วนวันที่10นะครับนอกจากเราทำงานในฟาร์มทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็มาตกปลานะครับเพื่อที่จะ อัพดาวกับ <coughs> เจ้าพูดนะครับถ้าเราไม่อัพดาวเนี่ยมันจะมี quest บาง quest ที่มันต้องการตัวดาวของปลานะครับจะทำให้เราส่งไม่ทันนะ ก็ให้พยายามเก็บไว้อย่างน้อยๆเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยให้ได้3ดาวนะครับ4ดาวนะขั้นต่ำต้องมี4ดาวนะครับไม่งั้นอ่ะชีวิตเราจะลำบากใน บั้นปลายนะครับในการทำ quest นะฮะ แล้วก็พอมันมาถึง11ถึง14เนี่ย วันพวกนี้ไม่มีเหตุการณ์พิเศษอะไรนะครับ เราก็ทำได้แต่ทำฟาร์มนะครับทำฟาร์มดูแลฟาร์มเก็บเกี่ยววัตถุดิบต่างๆนะครับ เพื่อที่เตรียมพร้อมสำหรับตลาดนัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องผมแนะนำว่าถ้าทำให้พยายามปลูกพวกข้าวข้าวสาลีแล้วก็พวกถั่วด้วยนะครับเพราะของพวกนี้มันจำเป็นสำหรับ การทำอาหารบางอย่างนะต้องใช้ของพวกนี้นะครับไม่งั้นเราทำไม่ได้นะก็แนะนำให้ทำนะครับแล้วพอวันที่13เนี่ยเราก็มาตกปลาเพราะมันฝนตกนะครับ พอวันที่14เนี่ยจากกิจกรรมประจำวันเดิมๆเนี่ยเราก็ขึ้นมาเก็บเห็ดข้างบนนะเห็ดเนี่ย มันจะโตทุกๆ3วันนะครับ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้แนะนำว่าให้บริจาคให้หมดเลยครับเพื่ออัพตัว ดาวให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะอัพทันได้นะครับ แล้วพอวันที่14ครับเราก็ ดูแลผักเหมือนเดิมนะวันที่ฝนตกนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ เก็บเกี่ยวที่เหลือก็ไปทุบแร่เนาะแล้วก็ ตัดไม้นะครับแล้วก็ตัดหญ้าเพื่อมาทำปุ๋ยนะซึ่งปุ๋ยตัวนี้ของผมอยู่ที่5ดาวนะถ้าจำไม่ผิดนะ ยิ่งเราใส่ปุ๋ยเยอะเท่าไหร่ ตัว พืชผักเราก็จะได้คุณภาพดีขึ้นแค่นั้นนะครับ แล้วพอถึงวันที่15นะครับก็จะเป็นวันประกวด ตัวสัตว์นั่นเองนะครับก็คือประกวดพวกวัวพวกไก่อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้เรา ต้องการตัวไหนก็ให้ประกวดก่อนนะของผมประกวดในเรื่องของตัววัวก่อนนะครับ ส่วนที่ผมจะให้ดูของวันนี้ก็คือการที่เราปลูกดอกไม้ที่เราสามารถหาซื้อได้จากตลาดนัดนะครับจากลุงโรนัลโดนะไม่ใช่จากมิเกลนะครับน้ำผึ้งตัวดอกไม้ตัวนี้จะทำให้เราได้น้ำผึ้งของตัว มันเรียกว่า Mellow Honey นะ ซึ่งมันเป็นน้ำผึ้งสีชมพูนะครับ ราคามันจะขายได้ที่ 800G นะครับ ถ้าเป็น 0.5 ดาวนะ ที่เอาไปแปรรูปแล้วนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ เราจะไม่สามารถได้น้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งตัว rare สุดของมันจาก ดอกไม้ชนิดนี้ได้นะครับ มันให้แต่ตัวน้ำผึ้งที่เป็นสีชมพูนะ ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสได้น้ำผึ้งสีม่วงเลยนะครับ น้ำผึ้งสีม่วงเราจะได้มาจากตัวน้ำผึ้งสีเหลืองนะ น้ำผึ้งสีเหลืองเนี่ยเราปลูก 9 ช่องเนี่ยเขาจะให้น้ำผึ้งสีม่วงมา 3 ช่องนะครับ ถ้าน้ำผึ้งสีฟ้าเนี่ยเราปลูก 9 ช่องเนี่ยจะให้น้ำผึ้งสีม่วงมา 1 ช่องนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวน้ำผึ้งสีชมพูเนี่ยเราปลูกกี่ช่องก็ตามครับ มันจะไม่ให้น้ำผึ้งสีม่วงมาให้เราเลยนะครับ ก็เลือกดีๆแล้วกันว่าเราจะได้แบบไหนนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาที่ประกวดสัตว์นะครับ เราก็นำเจ้าวัวของเราซึ่งเคยได้เหรียญทองแดงมาแล้วนะครับ มาประกวดเพื่อให้ได้ ถ้วย เงินต่อนะ ซึ่งหลังจากนี้วัวของเราสามารถให้นมได้ถึง 7 ดาวนะครับ และถ้าเราประกวดชนะถ้วยทองเนี่ย มันก็จะติดแบรนด์แล้วก็ของจะขายแพงขึ้นคูณ 3 นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ เราสามารถ ขายแต่นมเพียวได้เลยนะ แล้วก็พอมันถึงวันที่ 16 ครับวันตลาดนะครับ เราก็ใช้เซตของชาวไร่นะครับ เพื่อให้ได้ buff skill เต็มหมดนะครับ เหมาะกับการขายพวกพืชผักของเราที่เรามีอยู่นะครับ แล้วเงินที่เราได้มาจากการค้าขายเนี่ย เราก็มาอัปเกรดในส่วนของขนาดของตัวห้องเก็บของนะครับ เพื่อให้มันเก็บของได้เยอะขึ้นเองนะครับ แล้วก็พอมาถึงวันที่ 17 ถึง 20 เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษนะครับ เราก็ทำในส่วนของ พืชไร่นะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยววัสดุต่างๆนะครับ ก็ทำวนไปจนถึงวันที่ 20 เลยนะครับ เพราะมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมหรือว่า มีเหตุการณ์พิเศษเลยนะครับ ก็มาจบที่ 20 เนี่ยก็ข้ามไปสู่วันที่ 21 นะครับ ก็เป็นวัน น้ำผลไม้นะครับ เป็นวันที่เราไปร่วมเฉลิมฉลองกับผู้คนในเมืองนะครับ ก็ให้เราน้ำผลไม้ที่เรามี หรือว่าที่ลุง นายกให้เรามาวันที่ 20 นะครับ ก็เอามาร่วมงาน แล้วก็จะเป็นแค่ cutscene นั่งกินกัน แล้วก็คุยๆกันนะครับ พอสุดท้ายจบในส่วนของ cutscene อันนี้ไปเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็แนะนำว่าให้นำพวก ของขวัญต่างๆ มาให้ ชาวเมืองด้วยนะครับ เพราะเป็นโอกาสอันดีที่ชาวเมืองจะอยู่ครบในงานนะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งหาชาวเมืองนั่นเองนะครับ ถึงวันที่ 22 แล้วเนี่ยก็เป็นวันที่ฝนตกนะครับ เราก็ใช้เวลาที่มีในการตกปลานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาตัดหญ้าเพื่อทำปุ๋ยนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตัวของ แร่ทองที่เราสามารถขุดได้เลยนะครับ ก็ให้เก็บเกี่ยววัตถุดิบไปนะครับ เพื่อเตรียมที่จะไปค้าขายในวันพรุ่งนี้ที่เป็นวันที่ 23 นั่นเองนะครับ ก็มาถึง 23 แล้วเราก็ยังขายเซตเดิมนะครับ เซตของชาวไร่นั่นเองนะครับ เพราะเราเน้นขายพืชผักนะ อีกส่วนหนึ่งที่ผม พลาดในส่วนที่ผ่านมาก็คือเราไม่ได้ซื้อของอย่างอื่นเพื่อมาขายเพื่อเสริมเกรดความสุขนะครับ ก็แนะนำให้เราไปซื้อพวกเครื่องปรุงที่มีขายที่โรงเรียนเทศมนตรีนะ เอามาขายให้ได้เกรดความสุข ให้ครบ 5 พูดก่อนนะครับ ถึงจะกดใช้บัฟนะ มันจะได้ขายของของเราเนี่ย ได้ราคาที่มันสูงนะ เพราะมันจะได้แลกบัฟตรงนั้นนะแล้วก็ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับ แทนที่เราจะขายของพวกนั้นเลยนะ ซึ่งผมเพิ่งมารู้ตอนหลังๆนะครับ ถ้าใคร รู้แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ เทคนิคถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วเงินส่วนที่เราได้มาเนี่ยเราก็ไปอัปเกรดในส่วนของ ขยายพื้นที่ทุ่งหญ้านะครับ เพราะผมต้องการจะทำโรงนาเพิ่มเพื่อเลี้ยงพวกวัวพวกไก่เพิ่มนะครับ อีกโรงหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เราได้ของวัตถุดิบเยอะขึ้นนะครับ ส่วนเงินอีกส่วนหนึ่งที่มีเนี่ย นี่สิ่งที่แนะนำก็คือตัวโพเกะนะครับ อาหารที่ทำให้พืชผักของเรากลายพันธุ์นะก็ให้ซื้อไปกินได้นะครับ มีเมนูอื่นอีกนะก็ให้เลือกหาได้เลยนะครับ จากร้านที่มีนะครับ เงินที่เหลืออีก500,000เราเอามาอัพในส่วนของ เพิ่มความเย็นให้ตัว store ของเราเองนั่นเองนะครับ ที่24เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ กิจวัตรเรายังเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูแลพืชผักนะ แล้วก็ เก็บเกี่ยววัตถุดิบนะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมในส่วนของพวก พืชผักที่จะไปประกวดวันที่ 25ด้วยนะครับเพราะวันที่ 25 มันประกวดพืชผลนะก็ให้นำพืชผลที่เป็นกลายพันธุ์แล้วก็ดาวสูงที่สุดที่เรามีนะครับ ให้นำไปประกวดนะ ซึ่งรอบนี้ผมประกวดเจ้าตัวของกระหล่ำนะครับ เสียดายที่ไม่ได้เอาในส่วนของเจ้าตัวแคนตาลูปมาประกวดนะครับ พอถึงวันที่ 25เนี่ยครับผมประกวดตัว ดอกกระหล่ำม่วงซึ่งชนะนะก็จะสามารถอัพดาวได้ถึง 6 ดาวนะครับ ก็เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้คือเสียดายที่ไม่ได้ประกวดแคนตาลูปนะครับ แต่ตัวนี้ก็โอเคนะราคาก็สูงอยู่นะครับ ถ้าประกวดครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของ ถ้วยเงินนะครับ ซึ่งแล้วก็ต้องได้ถ้วยทองนะถึงจะได้เป็นของติดแบรนด์ที่ขายได้ราคาสูงๆนะครับ ส่วนของวันที่ 26 นะครับ ก็ลุงเวเบอร์แกก็จะมาบอกกับเรานะครับว่าตรงที่เราขอขยายแปลง ข้างบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราสามารถไปอัพเจ้าตัว โรงนาอันที่ 2 ได้นะครับ ที่คุณลุงการอนนะที่ตลาดนะครับ จะทำให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ พอถึงวันที่ 27 นะครับ ก็จะมีลุงผู้ใหญ่บ้านแกบอกเราแต่เช้านะครับว่า พรุ่งนี้จะมีงานเทศกาลฟักทองนะครับก็ให้เราเตรียมขนมให้เด็กๆนะครับ ก็วันนี้ก็ที่เหลือก็ทำพวกวัตถุดิบต่อๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วพอถึงวันที่ 28 นะครับ ก็จะเป็นวันเทศกาลฟักทองนะครับ ก็จะมีเด็กๆมาหาเรานะครับ ก็เราไม่ต้องรีบไปให้เด็กๆที่ในหมู่บ้านนะครับ เราให้เด็กๆมาหาเราที่บ้านเองนะครับ ถ้าเราไปให้ใน ข้างนอกเนี่ย มันจะถือว่าไม่สำเร็จนะครับ ก็ให้เราวนกลับมาแถวบ้านแหละช่วงหลังจากเที่ยงนะครับ เด็กๆจะมารอในหมู่บ้านนะครับเนี่ยเควินแกจะเข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาในบ้านเราเนี่ยครับแล้วเข้าไปในบ้านจะเป็น cutscene ให้ เด็กๆจะมาทักทายเรานะ แล้วเราก็ เลือกมอบเค้กให้เด็กๆนะครับ ซึ่งเค้กที่ผมเตรียมไว้เนี่ยผมเตรียมไว้แต่แรก3ก้อนเพราะเด็กมีอยู่3คนนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคู่แฝดเขาเข้ามาพร้อมกันเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเค้กที่เราต้องใช้เนี่ยใช้แค่2ก้อนนะก็คือให้เควินแล้วก็ให้คู่แฝดก้อนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็เสร็จไปนะครับ ก็เป็นอีเวนท์ที่ทำให้เพิ่มหัวใจให้กับเด็กๆนะครับ ก็น่ารักดีนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับ ทั้งวันก็ที่เหลือก็ทำ เก็บวัตถุดิบนะครับ แล้วก็ปิดวัน 28 ไปเลยนะครับ พอมาถึงที่29นะครับหินวาร์ปที่เราทำไว้ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งทำให้เราเดินทางไปได้ ทั่วเมืองเลยนะที่เลยนะครับได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่าจุดมันจะมีเฉพาะเจาะจงให้อยู่นะไม่ใช่ว่าตรงไหนก็ได้นะเห็นปะครับพอเรากดใช้หินวาร์ปมันจะมีเป็นสมุดอย่างนี้นะ เราก็สามารถกดวาร์ปไปได้เลยนะครับซึ่งก็ทำให้เราเดินทางเราไปที่ต่างๆเนี่ยไวขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะเสีย stamina ด้วยนะครับก็อย่าลืมดูนะถ้า stamina เราไม่มากพอนะมันก็จะไม่ให้เราวาร์ปนะครับเหมาะสำหรับการใช้วาร์ปไปเก็บพวกแร่อะไรอย่างนี้นะครับในการทำ แร่เก็บแร่นะซึ่งเราสามารถอยู่บ้านแล้วก็ save ไปเก็บแร่อะไรเงี้ยครับไม่งั้นก็ใช้เป็นการไล่ขุดแร่ช่วงเย็นนะครับที่กินอาหาร buff ให้ขุดได้ทั้ง2รอบเวลาที่อาหาร buff ยังอยู่นะครับ พอวันที่30นะครับก็จะมีร้านค้าเปิดใหม่นะก็จะเป็นร้านค้าของ ผู้ทำนายนะครับก็คือให้เรามาคุยกับเขาตอนตลาดเริ่มนะก็หลัง10โมงครับให้คุยกับเขาแป๊บหนึ่งนะเขาจะให้ buff พวกเพิ่มราคาขายราคาเหมาอะไรอย่างนี้นะครับสำคัญมากๆครับถ้าเราจะค้าขายให้ได้ราคาให้ได้แบบมูลค่าสูงๆนะครับให้คุยกับเขาก่อนที่เราจะเปิดร้านขายนะครับก็เสียเวลามาหาเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยวิ่งขายของนะครับซึ่งเวลาก็เหลือๆให้เราขายของได้นะครับ เงินที่เราได้ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาในตัวของส่วนของ วันนี้จะมีการเพิ่มห้องใต้ดินนะครับทำให้เราปลูกผักได้ทุกฤดูนะแต่ว่าต้องเอาหินฤดูกาลมาใส่ด้วยนะครับซึ่งจะต้องคราฟจากพวกกังหันลมนะซึ่งผมไม่ได้ทำนะผมก็ทำตัวเพิ่มขยายห้องเก็บของเพิ่มนะครับแล้วก็เงินที่เหลือส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ไปอัพในของโรงนาอันที่2นะครับใช้เวลาทำ3วันนะกับโรงการรอนครับทำให้เราอันนี้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็นี่ก็มีการอัพในส่วนของน้ำผึ้งนะครับเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะครับขึ้นจากนี้ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็จบที่30ไปเลยครับ31ขึ้นมาเนี่ยลุงก็จะประกาศว่าตลาดเราเข้าสู่ระดับ7นะครับก็คือระดับสูงสุดที่มันขึ้นได้ตอนนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการ จบเรื่องหลักนะครับหลังจากนี้ก็ จะเป็นการเพิ่มตลาดหลังจากนี้จะเป็นตลาดให้เพิ่มไปถึงเลเวล99นะครับเป็นการ donate นะเป็นการ เพิ่มเงินเข้าไปให้หมู่บ้านนะครับแล้วเงินที่ได้เนี่ยเขาจะเอาไปพัฒนาตลาดอื่นๆนะครับเหมือนกับว่าเราเป็นตลาดระดับโลกแล้วเราก็ บริจาคเงินที่เหลือในการมอบให้ ตลาดอื่นที่ยังพัฒนาอยู่นะครับพอก็จบ ซีซั่นนี้แค่ที่ตลาดระดับ7นะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับก็ให้เล่นเป็นถ้าอยากทำไวๆเนี่ยก็ให้ทำ คล้ายๆผมก็ได้นะครับให้เล่นตามนั้นแหละมันก็จะได้ ไวๆอย่างนี้นะครับก็จะเสร็จไวแล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นช่วงของการที่เราจะต้องหาเงินนะครับซึ่งใช้เงินค่อนข้างเยอะนะเคยไปดูสรุปใช้อยู่ ประมาณเกือบ200 ล้านได้นะครับในการหาเงินทั้งหมดนะครับ สำหรับ part นี้เนี่ยเราก็อยู่กับฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ เน้นปลูกในส่วนของ ตัว กระหล่ำดอกกับตัวแคนตาลูปขายนะที่ผมขายนะซึ่งผมเอาตัวกระหล่ำดอกไปประกวดนะครับแต่ถ้าใครจะทำเนี่ยผมแนะนำว่า ให้นำในส่วนของตัวแคนตาลูปไปประกวดดีกว่านะครับเพราะว่าตัวแคนตาลูปเนี่ยมันสามารถเอาไปทำเป็นชาขายได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันปลูกได้2ฤดูกาลนะครับก็คือฤดู ใบไม้ร่วงกับฤดู ร้อนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย ก็ทำให้เราสามารถประกวดให้มันขึ้นไปถึงระดับแบรนด์ได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันประกวดได้2ครั้งไงพอปีที่2อ่ะเราประกวดอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็กลายเป็นว่า มันจะกลายเป็นของแบรนด์แล้วก็ของที่มันเป็นไก่พันธุ์เนี่ยมันจะขายได้จากสมมติราคา 2,000 อะไรเงี้ยครับขายเป็น 6,000 เลยนะครับราคาแพงมากๆนะครับ ถ้าเราทำติดแบรนด์แล้วเนี่ยเราสามารถขายผักนั้นได้แบบ สบายๆเลยนะไม่ต้องไปผสมอย่างอื่นแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่การที่อยากได้เงินเยอะๆเนี่ยก็แนะนำให้ทำในส่วนของเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับเนี่ย มูลค่าค่อนข้างสูงใช้เวลาทำนานนะครับก็ให้เราทำเก็บไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายถ้าเมื่อไหร่ที่มีตลาดของการติดแบรนด์ของตัวของเทรนอะไรเงี้ยของเครื่องประดับเราก็ค่อยขายนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะที่มารับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อคอนเทนต์ ที่คิดว่าดีๆนะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ